สวัสดีจ้ามาพ้อกับยายจิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เฮาก็จะมาเว้าข่าวจ้ะพี่น้อง ข่าวแรกก็คือข่าวลุงพลเพิ่นได้ฤกษ์หว่านทรายไอ้ปลุกเสกรอบบ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อ่าข่าวสองก็ลุงค่ายเลาก็มาออกอ่ายืนยันว่ามีผู้ชายสงสัยว่ามีผู้ชายกำยำรูปร่างรูปร่างกำยำอุ้มน้องชมพู่ ขึ้นไปวางไว้จากถ้ำน้ำลอด ไปวางไว้หม้องที่เพิ่นไปพ้อศพนะพี่น้องจ๋าอืมข่าว ที่สองเนาะค่ะเนาะ ข่าวที่สามก็เรื่องคุณลุงสัตยาคือเก่านี่ล่ะพี่น้องจ๋าที่เรื่องเวลาค่ะ อืมก็เป็นสามหัวข้อเนาะค่ะเนาะ อันหัวข้อแรกเราก็มาฟังกันเลยจ้าพี่น้องจ๋าต่อจากของเมื่อวานนี้เนาะค่ะเนาะที่ลุงพลเลาไป อ่าทำบุญอยู่วัดอ่าจังหวัดอุบลน่ะพี่น้องแล้วก็เลาก็ไปพ้ออ่า ไปพ้ออันพระอ่า พระอ่ามหาโสอ่าพระมหาอ่าพระมหาสมเด็จอ่าที่ธีรจันทร์เนาะค่ะเนาะเพิ่นเป็นพระใหญ่จากวัดยานนาวากรุงเทพเพิ่นเดินทางมาอัน อันโปรดสัตว์ท่านนี่ล่ะโปรดทำอ่ามาอันทำอ่ามาอันภารกิจของเพิ่นนี่ล่ะพี่น้องจ๋า เราลุงพลโชคดีพ้อเพิ่นสามรอบพี่น้องจ๋าแล้วพอรอบแรกแล้วรอบที่สองเราก็ไปพ้อกราบ ที่เราได้พระ ที่ตอนนั้นเราได้พามาเราที่พันมีอันตู้ใส่พระที่เราหอบพระองค์โปรดของเราน่ะใส่รถตลอดย่านหายน่ะพี่น้องนั่นล่ะจ้ะนี่รอบที่สามที่เราพ้อรอบนี้เราก็ได้เขาเอ่อบ่แม่นเขาอันได้ได้ทรายได้ทรายปลุกเสกและน้ำมนต์ค่ะพี่น้องเราว่าทรายปลุกเสกมาไว้เฮ็ดหยังว่าติว่าเอามาไว้ถวานโรยโรยโรยทรายรอบบ้านให้ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกจากบ้านแล้วก็ปกป้องคนในบ้านให้อยู่เย็นเป็นสุขให้มีความสุขแล้วก็ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเพิ่นก็ได้มาถุงหนึ่งส่ำนี้พี่น้องจ๋าถุงบักใหญ่หนึ่งมื้อวานนี่เนาะ ปลุกเสกอย่าเก็บไปฟังเพิ่นอันอันปลุกเสกทรายนำพระหาหาองค์หาท่านแล้วก็พระสมเด็จนำเพิ่นก็ปลุกเสกเพิ่นก็ให้มาให้มาหว่านว่าซั่นพี่น้องจ๋ามาหว่านรอบบ้านว่าซั่นป้องกันสิ่งชั่วร้ายแล้วก็ ปกปักรักษาอืมมื้อนี้ลุงพลเราก็ได้ฤกษ์ยามดีของเราเนาะค่ะเนาะเราก็เลยพาป้าแตนน่ะ หว่านทรายอ้อมบ้านแล้วก็ อ่าอธิษฐานจิตไปนำแล้วก็สวด อ่าอ่าอยากได้อิหยังก็ปรารถนาเอาจั่งซี้น่ะพี่น้องเราก็หว่าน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 รอบบ้านเสร็จแล้วเราก็เอามาหว่านในเรือนให้มันอันปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋านั่นล่ะเราก็พา ป้าแตนหว่านกับลุงพลนั่นล่ะพาหว่านไปเนาะค่ะเนาะเราก็ภูมิใจเราก็ดีใจแล้วก็พาเพิ่นที่ฝากพระมาเอาไปให้บ้านครอบครัวของตาชาญกับแม่ชมพู่นั่นน่ะป้าแตนเลาก็เก็บไปไว้เลาก็สิไปให้อยู่ค่ะพี่น้องขาเลาไปให้ทีหลัง ให้เรื่องมันราวมันแบบว่า อ่าเซาเดือดเซาร้อนก่อนนะเพิ่นเอาสิเอาไปให้อยู่เพิ่นรับปากจ้ะเพิ่นก็ ข่าวของลุงพลกับป้าแตนเนาะค่ะเนาะก็นั่นล่ะค่ะข่าวดีเพิ่นก็หว่านทรายป้องกันสิ่งชั่วร้ายแล้วค่ะพี่น้องจ๋าอืมป้องกันพระเพิ่นรู้เนาะค่ะเนาะเพิ่น อ่าอยากให้มันนั่น เกิดแต่เรื่องดีๆนั่นล่ะพี่น้องจ๋าอืมบัดทีนี้ก็ข่าวที่สองค่ะพี่น้องข่าวเรื่องลุงอันคล้ายเว้าเรื่องอ่าถ้ำน้ำลอดน่ะที่เราเป็นคนพ้อเป็นคนรู้จักคนเดียวน่ะพี่น้องจ๋าเราก็เลยสันนิษฐานว่าถ้าไปพ้อศพน้องชมพู่อยู่หั้นที่พวกเราขึ้นบ่ทันไปฮอดน่ะอาจจะมีผู้ชาย <coughs> รูปร่างกำยำแข็งแรงสิอุ้มน้องชมพู่ไปได้เพราะว่าคนธรรมดาก็อุ้มไปบ่ได้เพราะว่ามันเมื่อยจากถ้ำน้ำลอดไปหม่องน้องชมพู่เสียชีวิตน่ะมันสั้นประมาณสามสิบเซนติเมตรความสั้นของก้อนหินนะผู้ที่รู้เส้นทางหนทางเพิ่นก็สิย่างเลาะเลาะเลาะข้างโขดหินของหยังอะไปได้พี่น้องจ๋าก็บ่สั้นปานใดถ้าย่างเลาะนะมันก็บ่ไกลเด้คือเส้นนั้นผ่านเพิ่นบ่ได้ย่างเอิ้นชาวบ้านบ่ได้ทำบ่ย่างหาจักเทื่อน่ะเพิ่นก็ย่างแต่อ้อมโค้งโค้งโค้งไปแม่นบ่ที่เส้นสีแดงที่นักข่าวเฮ็ดให้เบิ่งน่ะเส้นสีน้ำเงินนี่คือบ่มีผู้ใดไปจักคนมีลุงคล้ายรู้คนเดียวเส้นทางนี้แล้วก็นักข่าวก็เลยทดสอบจ้ะทดสอบอ่าแบกถุงปุ๋ยหนักสิบสองกิโลเบิ่งว่าสิขึ้นไปฮอดบ่ขึ้นไปฮอดจุดใดเมื่อยบ่จั่งซี้นะเพิ่นก็เลยทดลองที่เอานักข่าวไปทดลองแบกถุงปุ๋ยน่ะบ่แม่นน้องไอ้แบกเด้พี่น้องจ๋าน้องนักข่าวคนอื่นชื่อน้องหยังน้อยายกิจจำชื่อบ่ได้นักน้องฟ้าหรือน้องหยังก็ตามเนาะค่ะเนาะยายกิจจำชื่อเพิ่นบ่ได้รูปร่างกำยำก็ประมาณบึกบึนน่ะพี่น้องจ๋าอืมบ่แม่นรูปร่างอ่อนช้อยคือน้องไอ้เด้รูปร่างคนนั่นนักข่าวแบกถุงปุ๋ยมื้อเนี่ยบึกบึนวันเถาะอืมคล้ายๆคล้ายๆไผพวกเจ้าก็ไปคิดเอาเองรูปร่างบึกบึนเออแต่บ่แม่นลุงพลแบกไปแบกไปเบิ่งบัดทีนี้ก็ไปฮอดกลางเมื่อยว่าซั่นแล้วเขาเพิ่นก็ว่าเมื่อยส่วนสิขึ้นมาได้ก็เมื่อยเติบแต่ขึ้นไปได้จ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าเมื่อยต้องคนรูปร่างกำยำจั่งสิแบกขึ้นไปได้นะนักข่าวเพิ่นก็ทดลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะลุงค่ายเพิ่นก็มาออกยืนยันว่าลุงค่ายลุงพลแล้วก็ลุงวางบ่แม่นคนร้ายอ่าเพราะว่าเพราะว่านักข่าวก็สอบถามว่าจักโมงจักโมงเวลาจากกับลุงค่ายน่ะลุงค่ายเพิ่นก็ตอบว่าคันบอกเวลาก็บอกบ่ได้ว่ายามใดเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เอานาฬิกาขึ้นไปนำเพิ่นอ่ากะเอาเพิ่นเบิ่งเวลาคือเพิ่นเบิ่งตะเว็นอันชาวบ้านเฮานี่ค่ะพี่น้องจ๋าก็คือจั่งลุงพลนี่ล่ะเพิ่นก็เอิ้นว่านาฬิกาบ่แม่นนาฬิกาอันเพิ่นหายไปสิบนาทีเก้านาทีก็เจ็ดนาทีก็อย่าไปว่าเพิ่นเถาะอันเนาะพี่น้องจ๋าเพราะว่าผู้ใดก็เบิ่งนาฬิกาบ่ตรงเป๊ะๆปานนั้นน่ะก็ตรงเป๊ะๆก็คือน่าสงสัยเนาะพี่น้องเออขึ้นไปภูเขาปานนั้นก็ซะสิเบิ่งนาฬิกาตลอดทุกคนบ่มีนาฬิกาอยู่ข้อแขนเนาะเออนั่นล่ะลุงค่ายก็มายืนยันว่าบ่แม่นลุงพล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยายจิตนี่ก็มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าบ่แม่นลุงพลเพราะว่าลุงพลเราก็มาบอกว่าเราบ่เคยไป บ่เคยไปถ้ำน้ำลอดจักเทื่อตั้งแต่เลามาอยู่บ้านกกอก แล้วเลาก็บ่เคยว่ารู้ว่ามันมีสถานที่อันนั้นเกิดขึ้นอยู่หั้นสถานที่ อันคำว่าถ้ำน้ำลอดน่ะเลาบ่เคยรู้จัก ป้าแต๋นก็บ่เคยรู้จัก พวกเพิ่นบ่เคยขึ้นไปทางนั้นจักเที่ย คันสิขึ้นไปแล้วพวกเลาก็มีแต่ไปหาเห็ดอยู่แถวตีนเขาเลาะๆแหละๆแค่นั้นจ้ะ อันนี้ตัดประเด็นได้เลยลุงพลบ่ได้ เฮ็ดบ่ได้อุ้มบ่ได้รู้จัก อืม ลุงค่ายก็ยืนยันคือลุงค่ายรู้ผู้เดียว <coughs> แล้วก็ อ่า แล้วก็ส่วนส่วนฝ่ายคุณลุงสัตยาเด้อค่ะเด้อที่เพิ่นเคยไปออกข่าวว่าน้องสดิ้งมาหาเก้าโมงแล้วมื้อวานเนี่ยเพิ่นก็ไปออกแก้ข่าวแล้วว่ามาหาสิบโมงแก้ข่าวกับนักข่าวใหม่เพราะว่าเพิ่นย้านตำรวจมาเรือนเพิ่นมื้อนี้ซั้นเดะ บาดนี้ตื่นเช้ามามื้อนี้เพิ่นก็เลยไปหาตำรวจ อ่า ไปให้การใหม่ว่า มื้อนั้นสิออกข่าวไปว่าเห็นเก้าโมงนั่นน่ะ บอกผิดเวลาว่าเลาเฒ่าแล้วเลาหลงๆลืมๆความความจำเลอะเลือน ภรรยาเพิ่นบอกว่า น้องสดิ้งมาหานั่นสิบโมง จากสิบโมงไปหา บ่ายโมงนั่นไฟฟ้าเบิด หมู่บ้านนั่นดับ ผู้ใหญ่บ้านบ่ได้ประกาศหา ไปตามหาเลยบ่ได้เพราะคุณลุงตะยาบอกว่าไปตามหาเลย มันบ่แม่นมันผิด ต้องรอให้บ่ายโมงซะก่อนพอบ่ายโมงไฟฟ้ามาผู้ใหญ่บ้านก็เลยประกาศบังฮัลโหลให้ชาวบ้านไปตาม ไปตามหาซั่นละเออเลาก็เลยไปเว้าแบบนี้คือเมียเลาเว้าคือ ไปเว้าให้ตำรวจฟังแบบนี้ล่ะว่าขออั่น แก้คำให้การใหม่ผมเฒ่าผมลืมมันโดนแล้วว่าซั้นเลาว่าเออที่เลาไปบวชผมไปบวชนั่นน่ะก็บ่ได้บวชหนีความผิดดอกมีปัญหาส่วนตัวว่าซั้นอืมส่วนครอบครัวแม่ชมพู่กับครอบครัวตาชาญหรือว่าคนชาวบ้านก็มายืนยันให้เลาว่า เลาเป็นคนดี เลาบ่ได้อุ้มน้องชมพู่ไปดอก อ่าคุณลุงคล้ายน่ะ อืมนั่นล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าตำรวจก็เลยตัดเลาออกจากเป็นผู้สงสัยตัดออกจากผู้ต้องสงสัยน่ะเพราะว่า อ่าครอบครัวน้องชมพู่ก็ออกมาเว้าว่าเพิ่นไปบวชเนี่ยก็บวชว่าเพิ่นมีปัญหาเรื่องครอบครัวบ่แม่นบวชหนีอั่น คดีดอกนั่นนะเออนั่นล่ะตำรวจก็เลยตัดข้อสงสัยออกไปคนนี้ตัดออกไปแล้ว เป็นผู้ต้องสงสัยตัดออกไปแล้วจ้ะ ยังตะลุงพลตำรวจว่าท่านนี่ตัดออกจากผู้ต้องสงสัยเฮาก็รออีกเนาะค่ะเนาะเพราะอีกสองมื้อก็เก้าสิบมื้อแล้วเนาะค่ะเนาะเออนั่นล่ะค่ะเก้าสิบมื้อก็คือสามเดือนเนาะ รอเบิ่งว่าเพิ่นอั่นตำรวจสิตัดออกบ่ตำรวจยายจิตก็ขอให้ตำรวจตัดออกจากผู้ต้องสงสัยล่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าไทม์ไลน์ของเราอะเราบ่รู้จัก ถ้ำน้ำลอดเราบ่ได้ขึ้นไปตรงหั้นเราบ่ได้ย่างฮอดขึ้นเราบ่เคยรู้จักเลยน่ะพี่น้องจ๋านั่นล่ะลุงคล้ายก็มายืนยันว่าบ่แม่นลุงพลแล้วบ่แม่นซุมเพิ่นคือกันจ้ะพี่น้องอืมนั่นล่ะ แล้วก็เมื่อวานนี่ก็มีอีกแล้วพี่น้องจ๋ามาของแปลกๆมาอีกแล้วร่างทรงร่างทรงเฮ่งเจีย จักร่างทรงเฮ่งเจียแนวใด ออกมาหยังออกมายามนี้ออกมาก็เว้าบ่คือบ่คล่องพี่น้อง เออ ออกมาเว้าบ่คือ เป็นหยังจั่งว่าเว้าบ่คือ เพิ่นมาเฮ็ดพิธีให้แม่ชมพู่ แล้วก็เพิ่นมาจับมือแม่ชมพู่สัมผัสได้แม่ชมพู่ก็ร้องไห้น้ำตาเพิ่นก็ออกเพิ่นก็เสียใจอิหยังก็บ่จักก็น้ำตาเพิ่นก็ออก พอไอ้กิจเบิ่งข่าวมาบ่เคยเห็นเพิ่นไห้จักเที่ยพี่น้อง แต่ว่ามื้อวานนี่อันอันละอ่าร่างทรงเฮงเจียจับมือจั่งซี้ล่ะเพิ่นก็น้ำตาร้องไห้นะอืมนั่นล่ะ มาที่นี่ก็ อ่าร่างทรงเฮงเจียก็นิมิตว่าซั่นนิมิตอีกแล้วนิมิตเห็นว่าซั่นนิมิตเห็นผู้ชายโกนหัวโกนคิ้วเป็นคนร้ายว่าซั่นพี่น้องเว้าเป็นตาซังบ่ข้อยละมาซังแท้บัดทีเนี่ยเออ อยู่ก็บ่อยู่ซื่อๆลาวก็คือจั่งบ่นิมิตเห็นคนร้ายโลดเป็นผู้ใดเป็นตัวตนโลดแม่นบ่พี่น้อง อันนิมิตแบบซั้นไผก็นิมิตเป็น เออ ผู้ใดล่ะโกนหัวโกนคิ้วอะ กะลุงพลกับลุงวางลุงสัตยานี่ตั่ว ลุงพลเลาโกนหัวงวดนั่นก็คือว่า บุกโกนล้างซวยออกจากร่างกายเลาโกนคิ้วโกนผมออกให้มันปลงใหม่ให้หมายความว่าปลงปลงกับสิ่งที่คนใส่ร้ายเลาว่า อันสงสัยเลาว่าอันซกอ่าว่าเลาเป็นเป็นผู้ต้องสงสัยที่ทำน้องชมพู่แม่นบ่งวดนั้นเลาเสียใจหลายเลาก็เลยโกนหัวกับโกนคิ้วปลง เออ ส่วนคุณลุงสัตยาเนี่ยเลาโกนหัวโกนคิ้วนี่เลาไปบวช อืม ไปบวชหนีปัญหาครอบครัวเลา ปลงครอบครัวอันทางนั้นก็เลย เออนั่นล่ะพี่น้อง หันละนักละอันร่างทรงแห่งเกียออกมาจั่งซั้นก็อย่าออกมาคันจะออกมาแนวนั้นเนาะค่ะเนาะอย่าสิออกมา ให้เป็นประเด็นเกิดขึ้นอีก เพราะว่าเพิ่นกำลังเงียบๆกันไปแล้ว อย่าสร้างประเด็นอีกให้เพิ่น ขัดข้องหมองใจกันเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ากะทุกคนเพิ่นก็รู้ว่าบ่แม่นลุงพล ร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ เพราะว่านักข่าวเพิ่นก็เบิ่งข่าวคือกัน ลุงพลเลาก็มาออกข่าวให้ ข่าวการช่องนั้นช่องนี้เลาบ่เคยเปลี่ยนแปลง ผู้ใดพาเลาไปทำพิธีใดเลาก็ไปเฮ็ด ผู้ใดพาเลาไปทำแผนที่เลาก็ไปทำ ไทม์ไลน์เวลายามใดถามเลาเลาก็บอกเบิดเลาให้เฮ็ดเบิด แบกถุงปุ๋ยแบกกระสอบ ค้นรถค้นลาเลาให้เฮ็ดเบิด เออ ถ้าผู้ลางคนเพิ่นก็บ่ให้เฮ็ดแล้วอยากอายแม่นบ่ให้นักข่าวแบกกระสอบน่ะหลายรอบแล้วแบกกระสอบนั่นน่ะ เลาก็ยังให้เขาเฮ็ดเลาก็ยังบ่อยากอายเนาะพี่น้องคันแม่นโอ๊ยมาแบกหลายรอบปานนั้นยายกิจก็บ่ให้เฮ็ดแล้วก็แม่นเฮียนยายกิจก็เลยเออนั่นล่ะแต่เลาบริสุทธิ์ไงคะเลาบริสุทธิ์เลาก็เลยให้เฮ็ด ก็ท่านเฮงเกียก็เซาเด้อเจ้าก็เซาออกออกข่าวซะอืม บาดทีนี้ก็ ส่วนบ้านแม่ต้องพูดอีกเนาะแล้วยายเกดลืมบอกให้ฟังอีก มื้อวานเนี่ยก็มีคนอ่าใจบุญเอาไข่มาให้เรา ไข่มาให้เราสามสิบแผงกับพระพระโสธร สูงประมาณส่ำอ่าข้อมือข่อยนี่ล่ะค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็พระองค์น้อยๆนำเราก็เลยว่าไปซื้อไปตลาดไปซื้ออันหิ้งพระชั้นวางพระนั่นสองอันเอาไว้เรือนเจ้าของอันหนึ่งแล้วก็สิให้พ่อแม่ตาชาญน่ะให้ตาชาญกับยายสมควรอันหนึ่งจ้ะพี่น้องหั่นล่ะข่าวมันก็มีจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋านั่นล่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้ลุงพลจ้ะจั่งใดยายจิตก็มั่นใจลุงพลว่าบ่ได้เฮ็ดแล้วก็มื้อนั้นเลาก็ไปไหว้พระแม่นบ่มื้อวานน่ะแล้วก็พ้อคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์คุณบิณฑ์บรรลือก็ยังอ่าให้กำลังใจเลาขนาดคุณบิณฑ์เลาเบิ่งข่าวเลาก็บ่ได้ไปสัมผัสอันอ่าบ้านกกอกคือกันเลาก็ยังมั่นใจในตัวลุงพลว่าลุงพลไม่ได้ทำผมมั่นใจในตัวคุณอืมเพิ่นก็ยังเว้าจั่งซั้นพี่น้องจ๋าอืมยายจิตก็บ่ได้ลงบ้านกกอกคือกันดอกบ่ได้ไปแต่ก็เบิ่งข่าวซุมื้อทุกช่องทุกหม้องรายการที่ไปเบิ่งเบิดก็มั่นใจว่าลุงพลเลาบ่ได้เฮ็ดเพราะว่าเลาไทม์ไลน์เลาใสสะอาดเลาก็บ่รู้จักถ้ำน้ำลอดอยู่ไสป้าแต๋นก็บ่รู้ลุงพลก็บ่รู้เออพี่น้องนั่นล่ะมีลุงคนรู้ผู้เดียวคือลุงคล้ายก็หัวก็มาออกมาเว้านี่ล่ะถ้าเว้าตั้งแต่โดนๆแต่ก่อนๆนั่นก็จับผู้ร้ายได้แล้วพี่น้องจ๋ามาเว้าอิหยังยามนี้อีกก็เลยเนาะให้ข้อยเว้าซะเถาะลุงคล้ายก็หัวก็มาเว้ายามนี้ลุงสัตยาเฮาก็หัวก็มาออกบอกว่าเวลามันไทม์มันผิดถ้าเรามาบอกเวลาไทม์ผิดตั้งแต่พุ่นแล้วมาหอออกแก้ตัวตั้งแต่เราไปบวชสิบสี่มื้อออกมานั่นน่ะเรื่องราวก็สิบ่เป็นโตใหญ่หลายปานนี้คนก็สิบ่เข้าใจลุงพลผิดหลายเนาะแต่ตอนนี้ก็คนบ่ได้เข้าใจเลาผิดดอกคนให้กำลังใจเลาหลายนั่นล่ะอืมมันก็เฮ็ดให้เลาใสสะอาดขึ้นแม่นบ่พี่น้องจ๋านั่นล่ะค่ะพี่น้องนักข่าวไปแบกมื้อนี้นักข่าวก็ไปแบกถุงปุ๋ยที่ว่าสิบสองกิโลนี่ล่ะ <coughs> อันทดสอบเบิ่งหน่อยว่าผู้ใดแบกได้ผู้ใดคือน่ะนั่นล่ะรูปร่างกำยำเตี้ยๆเออที่นักข่าวไปแบกนะมื้อเนี่ยนักข่าวก็รูปร่างคือกับคนที่คุณลุงสัตยาสงสัยนั่นล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะก็ยายจิตก็อีกหนึ่งยายจิตขอเว้าเด้อค่ะเด้อยายจิตก็ขอโทษหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ยายจิตเว้าภาษาอีสานเฮาเว้าข่าวแจ้งให้ฟังน่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่ายายจิตเว้าภาษาไทยบ่ถนัดเว้าได้แต่ว่าบ่ถนัดจ้ะพี่น้องจ๋ายายจิตก็ไปเรียนโรงเรียนก็เว้าภาษาไทยนี่ล่ะจ้ะแต่ว่ามันบ่ถนัดยายจิตเว้าถนัดเป็นภาษาอีสานจ้ะพี่น้องยายจิตขอโทษเด้อค่ะเด้อคนภาคกลางที่เข้ามาเบิ่งยายจิตก็สิฟังบ่รู้เรื่องแน่ก็ยายจิตก็ขอโทษขออภัยเพราะเพิ่นก็บอกให้ยายจิตเว้าภาษากลางได้ไหมว่าซั่นจะได้ฟังรู้เรื่องนำว่าซั่นยายจิตก็นั่นล่ะค่ะเว้าได้อยู่แต่ว่ามันจะออกเป็นข่าวเป็นข่าวเป็นเว้าหลายๆยายจิตเว้าแบบว่ามันกึกๆกักๆอะนะมันก็สิแบบว่าแต่อยากหัวนะก็ย้านเพิ่นหัวขวัญข่อยนะให้ข่อยเว้าเป็นตัวตนของข่อยซะค่ะพี่น้องจ๋าอันเจ้าก็ค่อยๆฟังเอาก็ได้พี่น้องจ๋ายายจิตก็สิพยายามเว้าช้าๆเด้อค่ะเด้อยายจิตขอโทษขออภัยยายจิตก็เว้าแบบนี้ล่ะค่ะเป็นตัวตนของเจ้าของนี่ล่ะมันจั่งก็จั่งสิแบบว่า อันสบายใจของยายเนาะค่ะเนาะอืมนั่นล่ะคันเจ้าฟังบ่ทันก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋าขอโทษเด้อกับคำว่าพี่น้องจ๋าอีกล่ะค่ะพี่น้องยายกิดหลงค่ะยายกิดเคยเว้าแต่จั่งซี้บ่แม่นเพิ่งมาเว้าเด้พี่น้องเว้ามาตั้งแต่จำความได้นะจนเฒ่าเดี๋ยวนี้ล่ะยายกิดก็เว้าเป็นคนเว้าจั่งซี้นะคันบ่ฟังบ่รับๆบ่ลื่นหูก็ยายกิดก็ขอโทษมาไว้ตรงนี้เด้อค่ะเด้อ และคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะมาเว้าให้ฟังเป็นกำลังใจให้ลุงพลและป้าแต๋นคือเก่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือจั่งหมอปลาว่าค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขเด้อค่ะเด้อสุขสันต์วันหยุดสัปดาห์เด้อค่ะเด้อสวัสดีจ้า